สวัสดีค่ะ สาววาวา by Norway มาแล้วนะคะ คือวันนี้จะขับรถมาบ้านน้องตรีนะคะ แล้วก็ พาน้องสาวมาด้วย ซึ่งน้องสาวมาเยี่ยมวาที่นอร์เวย์นะคะ นางเพิ่งมาได้เมื่อวาน เมื่อวานก็อยู่บ้านกันทั้งวันเพราะไม่ได้ออกไปไหนฝนตกทั้งวันเลยค่ะ ช่วงเนี้ย แล้วก็มาถึงบ้านน้องตรีแล้ว ว่า เดี๋ยวว่าเห็น อะไรตะคุ่มตะคุ่มทางนู้นนะคะ นึกว่าใครที่ไหนได้ป้าก้อยกับน้องตรีพากันเดินเข้าป่านะคะ ก็ เขาจะไปดูเห็ดมั้งคะสำรวจเห็ด <laughs> เดี๋ยวก็กลับมา ซึ่ง ช่วงนี้น้องตรีป้าก้อยไม่ค่อยได้เข้าป่านะคะ เพราะว่า มันมีข่าวคือข่าวท้องถิ่นเนี่ยแหละค่ะเขาส่งมาบอกว่า ช่วงนี้ มีหมีออกมาหาอาหารช่วงรอบๆป่าหลังบ้าน น้องตรีนะคะ ก็เลยไม่ได้ออกป่ากันนะคะ เพราะว่าเราต้อง เก็บเห็ดอะค่อยเก็บทีหลังได้ค่ะ เพราะว่าเอาไอ้นั่นไว้ก่อน เอาความปลอดภัยของตัวเองไว้ก่อนนะคะ เพราะว่า ถ้าเราไปจ้าเอกับหมีนี่จะทำไงคะ <laughs> คือจะยิ้มให้อะให้อย่างนี้เลยเหรอคะ <laughs> มันไม่ได้ไง เหมือนที่เขาบอกว่าเจอหมีแล้วให้อยู่เฉยๆมันก็ไม่ได้อีกอะค่ะ เพราะว่า ทุกคนอะเจอหมีทุกคนจะต้องแบบ ฉันต้องวิ่งหนีไปก่อนละอะไรอย่างเงี้ย ก็นั่นค่ะเล่าสู่กันฟังนิดหน่อยค่ะ แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวของฝาก เอาน้ำพริก ยายมัดซีนะคะ เอา แม่วานะคะยายมัดซีแกชื่อยายสมบัติ สมบัติเยอะมากคือตัวแกเองเนี่ยแหละค่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรา ไปกันดีกว่าค่ะ จะขึ้นเขาเก็บเห็ดกันนะคะ ไปเลยค่ะ
เจอเห็ดพึ่ง
อุ้ยสวยมากเลย
ตั้งกระโดดเลย
ดีดี
อุ้ยเกือบเน่า
ว้าย
เฮ้ย ปาติโท จ้า
เหนื่อย เหนื่อย
จะขึ้นตรงนี้เหรอเจ
ไม่อ๋อหนูถมไว้เหรอ เปิดออกคุณมา มันออกแล้ว เนี่ย
อะไรอะมาวะ
เห็ดนี่ไง เห็ดค่ะ
นี่เห็ดอะไรคะคุณ
เห็ดเหลือง
โอ้ย
เก็บเลย
อ่ะ
ชื่อ
ดูวิธีการเก็บเห็ดของเขานะคะมือต้องไวค่ะมือต้องไว
มันเล็ก ถ้าเล็กไปเราก็ไม่เอา รู้ไงใต้นั้นน่ะ เห็นไหม
เห็นแล้ว
ไปตุ๊กตา อันนี้ ดูอย่างเงี้ยเหมือนกับใหญ่นะ แต่จริงๆแล้วยังไม่ใหญ่เลยนะคะ แต่ <laughs> อะไร แต่มาบอกว่า
อันนี้เห็ดอะไรนะ
เห็ดเหลือง เห็ดมันปู
อันนี้เห็ดมันป
บอกว่ามันไม่ใหญู่ แต่ก็โอเคนะเพิ่นว่าน้องตรีเขาว่า
มันไม่ใหญ่นะคะแต่ว่า ต้องลองเนาะต้องเอาไปลองสักครั้งว่ามันอร่อยปะ
<laughs>
นี่มันจะอยู่ตามซอกหลืบเล็กๆนะคะ อุ้ยสีเหลืองอร่ามงามตา
อ่ะ
ดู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 
ก็ถ้าเกินปุยมุ้ยนะ
นี่
ตอนนี้ คือการเข้าป่าเราต้องเสียงดังเข้าไว้นะคะ เพราะ เราเงียบไม่ได้นะ เพราะว่าถ้า สัตว์ ซึ่งเขาถ้าเขาได้ยินเสียง ดังๆเขาก็จะวิ่งหนีไปนะคะ ว่าก็จะ เอาเสียงดังๆเข้าไว้ อันเนี้ยเล็กมากเลยค่ะ ว่าจะไม่เก็บ ต้องขออภัย ต้องรอให้มันใหญ่กว่านี้ เดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นเลยดีกว่า อันนี้เห็ด กินไม่ได้ โหตรี เห็ดนี่มันขึ้นเยอะมากเลยนะเนี่ย เห็ดอันยังก็ เห็ดกินบ่ได้ค่ะนะ ปาด
โอ้อันนี้เห็ดอะไร
หลายมาก
อันนี้เห็ดอะไรอ่ะ
ขึ้นเยอะมากเลย อุ้ย สุดๆเลยนะคะทางเนี้ย เอาจะเอ๋ จะเอ๋เลย โอ้ยสวยมากเลย
ใหญ่นะ ตัดขาเลย เพิ่งหวานค่ะ ดอกแรก
ดอกแรกของปี
อุ้ย เป็นอันนี้หมดเลย
เห็ดแครอทอุ้ย
นี่เขาสวยๆค่ะ แครอทให้พี่ตาเก็บ พี่ตาได้เรียนรู้ไปด้วย
ตุ๊กเห็ดแครอทตุ๊ก
นี่จ้ะ
ไหน
ให้พี่ตาได้เรียนรู้ไปด้วย
ปุ๊กปุ๊ก
นี่
ไหนเห็ดแครอท
เป็นแครอท
นี่
นี่มันจะเหมือนแครอทเลย
เห็ดแครอท นี่เห็ดแครอทจ้า
น้องเหมียว
บางที่น่ะเขามี
เหมียวจองไว้
ที่ว่ามันโล่งๆนะแต่อันเนี้ย
มัน
ทางเนี้ยคือมันสมบูรณ์สมบัติจริงๆอ่ะ
ตาหน่อย หน่อยลงละ
อุ้ยนี่เยอะมากเลยค่ะ เห็ดเหลืองค่ะ ใช่ใช่ใช่นี่นี่นี่ เฮ้ยนี่นี่ โอ้ย
นี่คันร้ายค่ะ
ว้าย
เดินมาที่ภูเก็ตเลย
เก็บแล้วตกแล้ว
ไม่มีหรอก
มันไม่มีหรอกตรงนี้
มันใกล้บ้านมาก ถ้ามี
พี่ว่าตื่น
พาปีนขึ้นข้างบนเลย
พี่ว่าตื่นค่ะ
ไม่ได้ยินเสียงหักไอเนี่ยไม้หัก
ยอมเหยียบเมื่อกี้ไง
ไม่ใช่ทางนู้น
โอ้พี่ว่าไม่มีหรอก
อันนี้เห็ดมันปูนะคะนี่
เหรอ จากแล้วข่อยกะ
ดูกันใกล้ๆ
ว่าไม่รู้นะคะ <laughs> ว่าเตรียมแผ่นอย่างเดียวแล้วค่ะ ตุ๊ก มาเก็บตรงนี้ ตรงนี้เยอะมากเลย
ไปค่ะ ไหน
นะ
โอ้เยอะแยะเยอะแยะ
ก้ม ก้มก้มเงยเงยมากเวียนหัวเลยเด้อ
นี่ โอ้ ก็ถ่ายเก็บสิ่งเก็บถ่ายให้นะ
เก็บใครเก็บเลย
กูไม่ได้ข้างบนนี่ได้ไหมล่ะ นี่ตรงนี้ โคนถ้าเจ้าเรียน
บอก จากแล้ว <laughs> ข่อยแนมข่อย
โอ้อันนี้ไม่กิน ฮะ
กินไม่ได้มา
ครับครับ
เนี่ยตรี เห็ดตัวนี้มันกินได้ไม่ใช่เหรอ
โบไม่ใช่หน้ามัน
เนี่ยนะ
โอ้มันต้องอีกหน้าหนึ่ง
เนี่ย น้องตรีว่าต้องเป็นหน้ามันนะคะ มาทางนี้ตุ๊ก
มาเดินกลับนะพี่ตุ๊ก
จะกลับแล้ว
เดินออกทางนี้แหละ
มากก็เห็น เห็ดมันปู น้อยหนึ่งก็เอา
ไหนมาติ
คิดว่า
<laughs> คิดว่า
เก็บเห็ดนำจากเพราะว่าเป็น
มาเที่ยว
เป็นสองก็กันนะคะความเป็นคุณแอมตา นะคะโอ้นี่ไง
อะไรคะ
ทำไมผ่านไปสิสวยคะ
อะไรคะ
นี่
ไม่ได้เบิ่งถนนไหม
โอ้สวยมากจ้า
เห็ดอีหยัง
เพิ่ง เห็ดต้นทราย
โอ้
งามเลย
ยางแบบบ่ได้เบิ่งถนนได้จ้ากลับกันแล้วนะคะ
เดิน
เก็บก็ไม่ค่อย
ดอกมันโดนหล่อเลี้ยงมาจากลำต้นนะ
เดี๋ยวหนูเอาดอกให้ดู
คือ
ไปถึงบ้านแล้วหนูเอาดอกให้ดู
เขาบอกว่า
ดอกอ่ะมันโดนหล่อเลี้ยงมาจากลำต้น
อะไร อะไร ฮะ อะไร
เอาแล้วพี่
หยัง
ไอ้นี่ เดี๋ยวกันนะ ขึ้นได้ไหมนี่
ป้า ตกกระใจเบิด เฮ็ด เฮ็ดบ่อหย่างคือชูชู
ไปขึ้นมาได้อุ้ยนะ
ป้า เพิ่นว่าชูชูตกกระใจเบิดเลย
น่าจะเจอของดีอะ
อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเจอของจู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 อวสาน
นี่คือสัญลักษณ์ของการเจอของนะคะ
จูจูคอยเตรียมเสลียนอย่างเดียวเด้ออย่ามาจุนี่สิ
เสียงดังเลย
ว้าว
เฮ้ย สวย
ตี
เดี๋ยวเอาให้ดู
อย่างงามค่ะ
ใช่เลย
ใช่เลยใช่ไหม
มันไซส์อะไรอ่ะ
ไปเอ
เอ้ยไซส์ M ไซส์ M
เอสสิ
ไซส์ S มันน้อยไป
อู้หนูน้องนะ
มันไซส์อีหยัง
นั่นอันนั้นต้อง XL
จริงเหรอ
ใช่เดี๋ยวไปดู
มี XL ด้วยนะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ใครจะเอา XL ค่ะ
เอาตะกร้าเข้ามาก่อน
เอา
XL ใช่ไหม
มายังไม่เอา
ใจเย็นค่ะใจเย็น ดูลิงกำลังจะลง <laughs> ลิงกำลังจะไต่ราว <laughs> อ๋อโอ้ตรี เป็นยังไง
โอเคไหม
บ้าป่ะเอาเฮ็ดอีหยังเนี่ย โอ้ย
นี่นะคะความยากลำบากของยูทูบเบอร์นะคะ คือต้องทำให้สมจริง
ใช่ค่ะ
ยังไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หัวแตก
มัน ด่างนะทิมอัน
รอบที่สองเราบอกไม่
เธอ
พูดอะไรกับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
จะบอกว่านะคะกว่าที่เราจะได้แต่ละคลิปนะคะเราต้อง เสียสละทั้งกายและอะไรนะ
เสียสละทั้งกายทั้งใจ
และทั้งใจ และวิญญาณค่ะ
โอ้ย ไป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 
คน คือ